นะก็เห็นนะในประลัมพิธีก็มีหญ้าคาด้วย
ใช่
นะก็เป็นสูตรโบราณนะอาจารย์
ใช่เป็นรองสมัยยะคามเป็นการ ทำให้วัตถุมงคลนั้นสำเร็จสำเร็จผล
อือฮึ
ยกตัวอย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่ว่ามีมานพนำหญ้าคามาถวายก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ แต่บำเพ็ญพจน์จนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเราก็เอาความศักดิ์สิทธิ์ของหญ้าคาเอามาวางข้างล่างให้เกิด ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์
อืม
ตามโบราณที่ครูบาอาจารย์ได้บอกมาเอามาลองวัตถุมงคลได้หลายๆรุ่น
ครับ
ครับเราก็เอาวัตถุมงคลมาลองเอาหญ้าคามาลองให้มีความขลังให้มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ อ๋อ ครับนะพิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
นะครับในลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวคำกราบพระรัตนตรัย
เหรียญ เหนือดวง พยัคฆ์ กุมภี ฮะ
กราบพระไหว้พระ
พระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต
สมาทานศีลรับศีลเป็นลำดับต่อไปครับ
วัดทางเรืออ่างทองครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติ
พระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดทางเรืออ่างทองนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก เหรียญหันข้าง เหนือดวง หลัง ยันพญากุมภีนะครับ
เทนะวิเทมิวิเตสวา ภุเทวามโนสาจมังคลานิหันตโยหากังขมานาโสตานังโรหิคารมุตตมังอเทวนาจะภารานังมาติกา จะเสวนาภวชาจะปัจจนิยานัง คารมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโมเพจะกตปุญญาตา ตตัมมังปริสิตเอตัมมังคลมุตตมัง จันจะเทปานวินโยจะสุเทติโตสุภาสิตาชยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปา อนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรม ชยากตานันจะสัง อนัวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังคารเตวิรเตปา มาจปานาจสัญญโมอัปปมาโทจกัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คาลโมจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนาเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวนาสตาสมนา จะทาสนังกาเลนะธรรมสากัจจา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโมจะพามจริยาจาริยสัจจาจะทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลก เมหิเตตังยาสนกรรมเตโสกังวิรชัง อรมุตติยสมาธิตวนเนนะทันเตนะสมาธิเกติตัมปิสังเว
ครับนะพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโตวัดทางเรืออ่างทองนะครับท่านจะเมตตาดับเทียนชัยฮะ
ปณิยตังเอเตนะสัจเจนะสุ
นะเจิมใบพลูนะครับ
ทิโห ตุยังพุทธเสโตปริวานเยสุจิน ยามาภุสมาธินาเตนะสมุนเวจติตัง รัตนาปณิยตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยภุกลาอัตสตัง จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิตัมปิสังเฆรัตนาปณิยตังเอเตนะสัจนะสุวันติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทาเทนะติ สนังพิเตปฏิปตาอมตังวิคายรัต เนปุติโภชมานาอิทัมปิสังเฆรัตนัง ติโหตุขีนังปุราณังนวังนันติสัมภวังวิราชเต ยติเตภวัตมิงเตขีนพี อวิโรติชัน ยตายังปฏิโภอิทัมปิสังเฆรัตนังปณิ เอเตนะสัจเจนะสุติโหตุสัพพโร
ครับนะพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโตนะครับดับเทียนชัยฮะ
วินิพุตโต สัพพสันตา ปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตยถาธิโก จะนิพุตโต
ครับนะท่านพรมน้ำมนต์นะที่กองวัตถุมงคลนะครับ
เทวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง อัปราชิตปาลังเกเสเสปตวิโภคเร เกสาปพุทธานังอาคัมปัตโตปโมจติ
นะท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
สุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุข
วัตถุมงคลเหรียญเหนือดวงนะครับ หันข้างรุ่นแรกนะครับยัน
กินังกายกรรมัง
พยัคฆ์กุมภี
ปทาคินาปทาคินามโนกรรม ปเนเทเทปทาคินาปทาคิ นิกตวานร ตาเทปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุวติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต